การขายไปแบบรัวๆกับบ้านไซส์ใหญ่ ในราคาที่คุ้มที่สุดบนถนนกรุงเทพกรีฑาอลังการที่สุดที่คุณคู่ควร อสังหาปังปังกับปรางวันนี้เราอยู่กันที่แกรนด์แบงคอกบูเลอวาร์ดกรุงเทพกรีฑาตัดใหม่ค่ะ กับบ้านไซส์ใหญ่ที่สุดของโครงการที่ตกแต่งสไตล์ Modern Classic แบบพระราชวังในเยอรมัน กับหลังนี้ค่ะที่มีพื้นที่ใช้สอยถึง 604 ตารางเมตร แค่เปิดประตูเข้ามาก็พบถึงความอลังการของ chandelier กลางบ้านตรงนี้ และบ้านหลังใหญ่หลังนี้จอดรถในบ้านได้ถึง 5 คัน กับพื้นที่ใช้สอยในบ้านแบบอลังการมากค่ะลองพามาดูโซนรับแขกกันก่อนนะคะ บอกได้เลยค่ะว่าอลังการมาก ต้อนรับแขกได้เลยค่ะเป็น10ค่ะทุกคน และแน่นอนสำหรับโครงการนี้นะคะ เป็นบ้านแบบก่ออิฐฉาบปูนค่ะ สามารถปรับฟังก์ชันได้เลยตามที่เราต้องการ ซึ่งห้องนี้ก็จะเป็นห้องชั้นล่างนะคะ ซึ่งสามารถทำเป็นห้องผู้สูงอายุได้ค่ะ และไปกันต่อค่ะกับ dining room นะคะ ซึ่งจุ seat ได้ถึง 12 seat ค่ะทุกคน ยิ่งใหญ่อลังการมาก สามารถจัดปาร์ตี้ส่วนตัวได้เลยในบ้านสบายๆ และมาถึงโซนนี้ค่ะเป็นโซนห้องครัวนะคะ ที่สามารถออกไปเป็น maid plaza ค่ะ ซึ่งบ้านหลังใหญ่ขนาดนี้เขามีให้ถึง2 maid room ค่ะ และมาถึงโซนที่ปรางชอบที่สุดนะคะทุกคน เขาเรียกว่า double volume spiral staircase ค่ะ หรือเรียกง่ายๆเลยบันไดวนค่ะทุกคน ที่เป็นโถงแบบ double volume แล้วก็มี chandelier ขนาดใหญ่ตรงกลางแบบนี้ อลังการที่สุดที่คุณคู่ควรไหมคะ ใครชอบคอมเมนต์มาหน่อยค่ะ ไปดูกันต่อค่ะสำหรับชั้น 2 นะคะ จะบอกว่าบ้านหลังนี้มีทั้งหมด 5 ห้องนอน 6 ห้องน้ำนะคะทุกคน และจะบอกว่าแต่ละห้องนะคะไซส์ใหญ่มากๆค่ะ แทบจะเป็น master bedroom ทุกห้องเลย เพราะเขามีโซน walk in closet ไว้ให้นะคะ ใครมีเสื้อผ้าเยอะเนี่ยบอกเลยว่าจุใจแน่นอน ที่ปรางพาชมอยู่เนี่ยคือห้องนอนห้องแรกของชั้น 2 นะคะทุกคน เตือนไว้ก่อนเลยว่ามีงงแน่นอนเพราะห้องเยอะมาก ใครชอบบ้านไซส์ใหญ่แบบนี้และให้ความคุ้มค่าแบบนี้นะคะ ที่สุดของที่สุดบนถนนกรุงเทพกรีฑาแล้วค่ะ เพราะหลังนี้ราคาเริ่มต้นเพียง 41.5 ล้านบาทเท่านั้น แต่ถ้ามหาเศรษฐีทั้งหลายชอบแบบตกแต่งไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ เหมือนหลังนี้ค่ะ ราคาเพียง 73.9 ล้านบาทค่ะ แบบหิ้วกระเป๋าเข้าอยู่ได้เลยเพราะปรางกล้าบอกเลยค่ะว่าบ้านไซส์ใหญ่แบบนี้แบบ 604 ตารางเมตร บนถนนกรุงเทพกรีฑาในราคา 40 ต้นๆเนี่ยไม่มีแล้วค่ะ เป็นโครงการที่คุ้มค่าที่สุดที่คุณคู่ควรอีกโครงการหนึ่งเลยค่ะ และปรางยังแอบกระซิบนะคะว่ามีดีลพิเศษให้กับลูกค้าของปรางค่ะ ใครสนใจอยากให้ปรางพาดูบ้านนะคะ ติดต่ออสังหาปังปังกับปรางมาได้เลยค่ะ แบบงบประมาณเท่าไหร่ชอบความหรูหราแบบไหน ปรางจัดให้ได้หมดค่ะทุกคน และสำหรับหลังนี้ค่ะที่มีถึง 5 ห้องนอน 6 ห้องน้ำนะคะ รีบหน่อยนะคะ เพราะว่าเปิดมาเนี่ยหมดเร็วแน่นอน เพราะเฟสนี้เป็นเฟสที่ 2 ที่เขาเพิ่งเปิดนะคะ กับบ้านไซส์ใหญ่ในราคาคุ้มค่าที่สุดค่ะ ในราคาเริ่มต้นเพียง 41.5 ล้านบาทเท่านั้นนะคะ ใครสนใจให้ปรางพาชมยินดีเลยค่ะ ติดต่ออสังหาปังปังกับปรางมานะคะ